นี่เหรอฮะ
Kimberley ค่ะ
คิมเบอร์รี่ลงแล
คิมคือความฝันข้องพี่
ว
Kimberley ลงเตะค่ะ
พี่แอนรักษาประตูโดย
ฝั่งแอนขอส่งยดา
เอาให้สุด
ยด
ยดา
ไปเลย
า
เอาแล้วยดาเป็นโก
สู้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 ครับ
เพียงผู้เดียว โอ้ยตายแล้ว
คิมพร้อมนะคิมพร้อมนะโอเค
คิ มอย่าเพิ่งกรี๊ดคิมใจเย็นๆคิมอย่าเพิ่งกรี๊ด
ประจำจุดเลยฮะคิม
คนเดียวตาต่อตาฟันต่อฟันไปค่ะคุณคิม
ประจำจุดเลยฮะ กำลังใจของคิมเบอรี่ส่งเสียงหน่อยแล้ว และกำลังใจของยดาด้วยนะครับ
รอเสียงนกหวีดนะคะใจเย็นๆนะคะรอเสียงนกหวีดค่ะ
เมื่อกี้อย่าย่านนิดเดียวมาดูคิมฮะ
นี่แน่
นี่ล่ะว้าว ทำคะแนนให้ Red Team ครับทำคะแนนให้กับ Red Team
เรดทีมได้คะแนนค่ะ
ตอนนี้โอ้โห ผู้จัดการทีมดีใจมากพี่เจนนี่ดีใจมากไปต่อครับไปต่อพี่แอนฮะส่งใครยิงต่อ
ใช่
พี่มีเด็ก
ดีฮะ
พี่
พี่พี
เอา
อยู่ไหนอยู่นี่
อยู่นี่ค่ะพี่ยิง
พี่ไหน
อยู่นี่
ค่ะ
ครับพี่พี